สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักทุกท่านนะคะ Hello dear friend everyone is very happy นะคะ วันนี้ก็จะมาทำอาหารเช้านะคะ คือผัดสายบัวนะคะ นี่นะคะ ผัดสายบัวนะคะ ใส่เนื้อหมูนะคะ ใส่ผัดสายบัว แต่ว่าสายบัวของเรานะคะ เราก็จะมีพริกนะคะ พริกนี่พริกกับกระเทียมนะคะ เราก็จะคลุกเคล้านะคะ ใส่ไปแบบนี้นะคะ ให้มีรสชาตินะคะ ค่ะมีรสชาตินะคะ เข้มข้นนะคะ ก็เรามาเปิดเลยนะคะ อันนี้นะคะเราจะปรุงรสแล้วนะคะ มีรสดีผงชูรสนะคะ ไอ้นั่นค่ะซอสหอยนางรมนะคะ ก็จะมีทุกๆอย่างอยู่ในนี้นะคะ ซอสหอยนะคะ ก็ใส่รวมไปนะคะ ก็น้ำตาลทรายก็ไปนิดหน่อยรวมกันอยู่ในนี้นะคะ แล้วเราก็เอามาผัดนะคะ ค่ะใส่ทีละนิดแล้วแต่ว่าจะ ใครจะกินรสชาติอะไรนะคะเรามาเปิดกันเลยนะคะ เราต้องให้ไฟร้อนๆนะคะ ถึงเราจะผัดไปนะคะ ค่ะ ค่ะ นะคะ ให้ไฟนี้ร้อนก่อนนะคะ เราถึงจะใส่เนื้อหมูไปก่อนนะคะ เนื้อหมูนี่ค่ะ เราไม่ต้องเจียวกระเทียมในนี้นะคะ เพราะเราบุกกระเทียมนะคะ ใส่ไปในนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่นี้ค่ะ นะคะ ค่ะ อันนี้นะคะ เราก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราพร้อมที่จะใส่เนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูลงไปนะคะ ให้ร้อนก่อนนะคะ ร้อนแล้วเราก็ใส่เนื้อหมูนะคะ อันนี้เริ่ม ร้อนแล้วนะคะ ค่ะ เราใส่หมูนี่นะคะ เราปรุงรสให้พร้อมกันไปเลยนะคะ นะคะดูผัดให้เหลืองนะคะ น้ำมันไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะ ความมันมันจะเยอะให้ใส่พอดีพอดีนะคะ ใส่ขนาดนี้แหละค่ะ แล้วเราคั่วไปเรื่อยๆนะคะ ใครมีใครกินพริกหน่อยก็ใส่เด็ดพริกเล็กๆนะคะ ที่นี่ชอบผัดแล้วก็ชอบใส่พริกนะคะ ที่บ้านนะคะ ให้ดูมีรสชาตินะคะเข้มข้นและอร่อยนะคะ นี่นะคะ ค่ะสักพักหนึ่งนะคะ สักพักหนึ่งนะคะ เราก็ผัดลงไปแบบนี้นะคะ ให้มันเหลืองๆหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวมันก็จะถ้าใส่น้ำมันเยอะมันก็จะชุ่มใช่ไหมคะ ไม่ต้องใส่เยอะใส่พอประมาณ นะคะ ใส่พอประมาณนะคะ ค่ะอันนี้ค่ะก็ร้อนเต็มที่เลยนะคะ ค่ะเราก็เอาอีกนิดนึงนะคะคั่วนะคะให้ดูเหลืองๆนะคะ ค่ะอันนี้นะคะสายบัวนะคะเราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปนะคะสายบัวนะคะเรามากินสายบัวกันนะวันนี้นะคะ ผัดสายบัวนะคะร้อนๆนะคะ สายบัวก็มีวิตามินอย่างดีนะคะสายบัวก็เป็นวิตามินนะคะที่ทุกอย่างก็มีวิตามินหมดนะคะผักทุกอย่างนะคะ นี่นะคะ เราปรุงรสหมดเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เราก็ผัดไปนะคะผัดสายบัวนะคะ ผัดสายบัว นี่นะคะให้คลุกเคล้ามันก็จะเราเอาพริกลงไปด้วยนะคะมันจะบุกจะแบบว่าอร่อยนะคะอร่อยมากนะคะเราก็เติมซอสไปนิดนึงนะคะ นี่นะคะเหยาะไปนิดนึงนะคะ เหยาะไปนิดเดียวนะคะ พอแล้วนะคะเดี๋ยวมันจะเค็มนะคะ ค่ะเหยาะไปนิดนึงนะคะ ไม่ต้องชิมนะคะเพราะเรากะประมาณถูกนะคะ ค่ะ ค่ะรอให้เดือดหน่อยนึงนะคะให้ สายบัวนะคะเขาเข้าที่นะคะแล้วเขาจะแบบว่าจะออกมาอร่อยมากนะคะเดี๋ยวดูนะคะ ค่ะ ค่ะผัดนะคะ จะเป็นรสชาตินะคะที่กลมกล่อมและก็อร่อยนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะรอนะคะรอให้เขาควันขึ้นเยอะๆนะคะสายบัวนะคะเดี๋ยวเราเตรียมจานไว้เลยนะคะ เตรียมจานไว้ก่อนนะคะค่ะเตรียมจานนะคะ นะคะ ให้เขาร้อนอีกนิดหนึ่งนะคะ ร้อนๆก็กินอร่อยนะคะ ผัดข้าวเช้านะคะผัดง่ายๆนะคะผัดสายบัวนะคะ นี่เรามีพริกนะคะถ้าใครต้องการพริกนะคะ อีกนะคะ เราก็ใส่ลงไปนะคะพริกนะคะอันนี้เราจะเด็ดพริกอีกนะคะเพราะว่าชอบกินเผ็ดมากนะคะกินเผ็ดมากๆเลยนะคะนี่ แล้วก็ใส่พริกลงไปอีกนะคะให้ดูนะคะรสชาตินะคะ อร่อยอร่อยนะคะแล้วก็คั่วไปอีกนะคะ นี่สายบัวเรานะ ผัดสายบัวกับหมูนะคะ นี่นะคะสายบัวกับหมูนะคะสายบัวอ่อนๆค่ะ สายบัวอ่อนนะคะใครยังไม่เคยกินผัดสายบัวนะคะไม่ค่อยมีใครทำหรือว่ายังไงนะคะก็ลอง มาชิมรสนะคะที่บ้านน้าส้มนะคะ นี่นะคะมาดูปรุงรสนะคะ นี่นะคะ ก็ ตอนนี้นะคะก็เสร็จแล้วนะคะ อาหารมื้อเช้าเรานะคะ ก็นะคะการผัดนะคะจะทำวิตามินดีช่วงเช้า สวัสดีค่ะน้าส้มนะคะ ค่ะ วันนี้พามาชมตลาดนัดนะคะ ช่วงเช้านี้นะคะ Hello dear friend, everyone is very happy นะคะ ก็มาดูนะคะ ดูการอาหารนะคะ จะเดินช้าๆนะคะ พวกอาหารนะคะ ช่วงตลาดนัดนี้นะคะ ใช่ค่ะค่ะค่ะ ก็มีคนเยอะแยะเลยนะคะ ก็มีเสื้อนะคะ มีต้มยำอะไรพวกนี้นะคะ พาเพื่อนๆนะคะ พี่น้องนะคะมารับชมนะคะ ค่ะ ก็ขายอย่างนี้ช่วงนี้ท้องฟ้ามืดเลยนะคะ ก็สงสารคนขายนะคะ ต้องมาขายของนะคะเดี๋ยวน้าส้มนะคะ พาไปเรื่อยๆนะคะ มาดูนะคะ ผลไม้ไม่มีนะคะ ที่มีของกินนะคะ มีลาบนะคะ ลาบนะคะ แล้วก็จะซื้อไปนะคะ ให้มาชมนะคะ ค่ะ บางเจ้าก็หูฝนมามืดลมแรงด้วยอะลมแรงด้วยนะคะลมแรงด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่มารับชมบางเจ้าก็ยังไม่เปิดร้านนะคะ เพราะว่ากลัวฝนตกนะคะ อันนี้ขนมนี่ก็น่ากินนะคะ นี่นะคะ ขนมนี่นะคะเขาเรียกขนมอะไรเนาะนะ ค่ะอร่อยนะแบบนี้นะคะ เคยกินนะคะขนมแบบนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกๆเพื่อนทุกท่านได้รับชมนะคะ เสื้อผ้านะคะกางเกงวอร์มนะคะกางเกงวอร์มนะคะ มีหลายราคานะคะ ก็ให้มาชมตรงนี้นะคะ ดูเสื้อผ้านะคะ ค่ะนี่พวกขายพวกเสื้อในนะคะ ตลาดนัดนะคะ มีหลายแบบนะคะ เอาแบบไหนนะคะถ้ามีหลายแบบหูลมพัดแรงมากเลยนะคะ เดี๋ยวเดินย้อนกลับไปข้างหลังนะคะ กลัวฝนตกมากเลยนะคะ ค่ะ ก็ขอให้เพื่อนนะคะ มารับชมนะคะ รับชมไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ก็มีของกินนะคะ จะพามาดูของกินนะคะ ของกินนะคะ มีหลายราคานะคะอันนี้คือเรียกอะไรนะ ค่ะ อันนี้ก็น่ากินนะคะ เดี๋ยวกลับนะคะ ขอบคุณมากนะคะ นี่ไปดูเลขลอตเตอรี่นะคะ ว่ามีเลขอะไรดีๆไหมนะคะ จะดูเลขสักหน่อยนะคะ เลขนะคะ ค่ะ มีแต่เลขสวยๆนั่นเลยนะ ค่ะนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวกลับมาใหม่นะคะ ค่ะขอกลับมาใหม่ค่ะ ค่ะเรามาดูของกินก่อนนะคะ อยากจะรวยก็ต้อง ก็อย่าไปซื้อลอตเตอรี่มันก็ไม่ถูกนะคะ นี่ยำนะคะยำหนังหมู อันนี้มียำหนังหมูนะคะ น่ากินนะยำหนังหมูหนังปลาทูนะคะ ก็เดี๋ยวดูไปอีกรอบนึงค่ะฝนยังไม่ตกนะคะ ค่ะ เดินข้างนี้ดีกว่านะคะ อันนี้ผัดไทยห่อละ20 บาทนะคะ ผัดไทยนะคะ เดี๋ยวกลับมาซื้อนะคะ ค่ะนี่น่ากินไหมคะ ผัดไทยนะคะ นี่ผัดไทยนะคะ เดี๋ยวกลับมาซื้อนะคะ มาดูนะคะ มาดูให้ชมนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ได้ชมนะคะ ในสิ่งที่เราจะ ค่ะไก่สดนะอาหารสดนะคะ ก็ซื้อไปนะคะ มีปลาด้วยนะคะ ปลานี่ค่ะขายเป็นจานนะคะ ปลาสดนะคะ นี่ปลาหมึกแน่นอนเลยนะคะ เนี่ยปลาหมึกใหญ่เห็นไหมคะเนี่ยจานละ90 บาทนะคะก็ให้เพื่อนชมไปเลยนะคะ ค่ะเรามาวิถีชีวิตนะคะคนวิชาวกรุงนะคะก็มาทำ ก็จะไปซื้อผลไม้นะคะถ้ามาดูนะคะพริกนะคะจานเท่าไหร่นะคะ ค่ะ ฝนก็จะตกอยู่แล้วนะคะเอาขายแผงละ40 บาทนะคะเป็นถุงหนึ่งก็ มีหลายอย่างนะคะ ก็พามาดูผลไม้นะคะนู่น นี่นะคะผลไม้นะคะ ค่ะมีแก้วมังกรนะคะมีลองกองนะคะ มีลองกองนะคะ ก็ขอให้เพื่อนดูนะคะจะขายนะคะชีวิตนะคะแม่ค้านะคะ
คนยิ่งเยอะ
อยู่มีขนมหวานด้วยซื้อขนมหวานด้วยเนาะ ขนมหวานก็มีนะ อันนี้หมูนะคะเนื้อหมูนะคะเนื้อหมูสดนะคะ ค่ะมีหลายอย่างนะคะยังไม่รู้จะเอาแบบไหนเลยนะคะดูไปก่อนแล้วกันนะคะ มีแต่ของกินทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้คงซื้อนะคะนี่ขายนะคะ นี่นะคะกุ้งย่างนะคะกุ้งย่างกุ้งย่างดูเขาย่างกุ้งนะคะ ค่ะน่ากินมากเลยนะคะกุ้งนะคะ ก็ดูนะคะการที่เรานะคะขนมจีนอะไรพวกนี้นะคะนี่ขายรองเท้านะคะเป็นคู่หนึ่งคู่ละ99 บาทนะคะ99 บาทนะคะนี่นะคะเห็นไหมถูกไหมคะทั้งใหญ่ทั้งเล็กก็99 บาทนะคะ ก็ออกไปทางนี้ดีกว่านะคะออกไปที่นี้นะคะสงสัยนะคะ มันมีเสียงเพลงติดมาด้วยเลยค่ะลืมไปเลยค่ะเสียงเพลงนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะค่ะขอบคุณมากนะคะ